พี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิงปัญหาปลานะครับ พี่น้องครับนี่แหละพูดนี่นะเราหาอยู่นี่เดี๋ยว พูดละเห็นอยู่ข้างล่างพูดละครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ มันกระโดดเข้าไปบ่ครับเนี่ย โอ้มันโดดเองมันเลยบ่นี่โอ้ โอ้พี่น้องครับได้หลายอยู่ครับนั่น นั่น โอ้ถือว่าได้หลายตัวละพี่น้อง ได้หลายๆจะเอาขึ้นบ่ครับ เบิ่งน้ำไหลเด้อครับพี่น้องโอ้ยไหลแห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง น้ำไหลแห้งครับพี่น้องครับเขื่อนราษีไศล มื้อนี้นี่เพิ่นปิดประตูระบายน้ำ3บานนะครับ ปิด3บานแล้วก็เปิดอ๋อขออภัยปิด4บานนะครับ พี่น้องครับ ปิด4บานแล้วก็เปิด3บานนะครับเบิ่งเอานี่เพิ่นเปิด นี่แหละครับ เปิดครับ เบิ่งเอา แล้วก็เบิ่งชาวบ้านเพิ่นหาปลานะครับ พี่น้องครับเบิ่ง นี่ครับ โอ้ เอ้าเพิ่นลากขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับ โอ้แน่นอนแน่นอนหมานหมาน โอ้ได้หลายเนาะครับเนาะถือว่าหลายเด้นี่ เอาพี่น้องเบิ่งอันนี้ถือบาทเดียวเลยบ่ครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาเนี่ยปาด
ซิวอ่าวหน่อย
อันนี้ปลาซิวอ้าวบ่ครับเนี่ย
ค่ะซิวอ่าวหน่อย
เวลาน้ำไหลมันจะกระโดดเข้าตัวนี้เลย โอ้พี่น้องครับ ปาดพี่น้องสะออนน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับเบิ่ง บาทเดียวเด้อครับนี่พี่น้องครับ อุ้ย เอาไปหมกเนาะครับเนาะโอ้ยพี่น้องครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับ สดสดจากเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อุ้ยสะออนน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเลย ปลาซิวอ่าวปลาซิวใหญ่ปลาหมัดนะครับ พี่น้องครับ สดสดเลยครับจากเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเบิ่งเอา นี่ครับน้ำไหลครับพี่น้อง เอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ